สวัสดีครับผมทุกๆคนครับผมมีเรื่องจะมาโม้ให้ฟังครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมกับน้องๆเนี่ยได้ทำการถามกันครับว่าเฮ้ยพี่ฝนตอนเราล้มเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคลานเนี่ยเลือดจะลดไวกว่าเดิมหรือเปล่าพี่ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะเสียเลือดน้อยกว่าจริงหรือเปล่าตัวผมเองนะครับก็เลยได้ไปโพสต์ใน YouTube ครับตรงชุมชนนะว่าเฮ้ยเคยสงสัยกันไหมครับว่าตอนที่เราล้มเนี่ยถ้าเกิดเราคลานไปหาเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้เลือดของเราลดไวขึ้นหรือเปล่าแล้วมีคนมาตอบประมาณ 15-30 คนครับว่าเฮ้ยไม่ต้องสงสัยเลยพี่เคยเทสแล้วเคยดูแล้วมันเท่าเดิมครับบางคนก็บอกเฮ้ยมันไม่เกี่ยวพี่มันอยู่ที่ว่าล้มเยอะเท่ากับเลือดลดไวหรือเปล่าครับพี่วันนี้ครับตัวผมเองก็เลยมาทำการทดลองให้ดูเลยดีกว่าครับว่าถ้าเราอยู่เฉยๆกับเราคลานเนี่ยมันเท่าเดิมจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าครับมาเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยครับสำหรับใครที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม UC ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อยถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยผมให้น้องนมนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายและน้องที่อยู่ในแคนชื่อน้องว่าน้องขนมอยู่ทางฝั่งขวานะครับผมจะปาระเบิดน็อกและให้ทางน้องนมนะครับเป็นคนคานมาหาผมนะและให้น้องขนมนะครับที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยอยู่เฉยๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องคานเข้ามานะสังเกตดูที่น้องนมครับคานมาแล้วและให้เรามองไปที่หลอดเลือดด้านซ้ายครับเราจะเห็นได้เลยครับว่าต่อให้น้องนมเนี่ยคานเร็วแค่ไหนขยับตัวยังไงเลือดนะครับก็จะลดเท่าเดิมเท่ากับน้องขนมที่อยู่เฉยๆไม่ขยับไปไหนเลยครับดูฮะน้องนมคานหมุนรอบตัวเลยแต่ว่าเลือดครับเท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นการสรุปแบบรวดเร็วเลยว่าต่อให้เราล้มนะครับแล้วเราอยู่เฉยๆเราก็ลดเท่าเดิมหรือต่อให้เราคานไปหาเพื่อนเพื่อหาตำแหน่งที่ดีที่สุดเลือดก็ลดเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาล้มแล้วนะครับให้รีบคานไปหาตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับไม่ต้องกลัวเสียเลือดเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมแต่ว่าเลือดจะลดไวหรือไม่ไวนะครับอยู่ที่เราล้มไปกี่ครั้งนะครับยิ่งเราล้มเยอะเท่าไหร่เลือดก็ยิ่งลดไวเท่านั้นนะครับผมครั้งที่1อาจจะลด1นาทีตายครั้งที่2อาจจะเหลือแค่50วิตายแต่สำหรับครั้งนี้เรามาสรุปกันว่าตอนคานเนี่ยมันลดไวจริงหรือเปล่าผมมาพิสูจน์ให้แล้วครับว่ามันไม่เกี่ยวครับ <laughs> มันไม่เกี่ยวเลยจะคานเร็วแค่ไหนจะคานไปไกลแค่ไหนสุดท้ายเลือดลดเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นคานดีกว่าครับคานดีกว่านะครับผมตามนั้นนะครับเดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมเป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับหากเพื่อนของเรานะครับได้ทำการล้มไปแล้วเกิดล้มอยู่นอกโซนนะครับล้มอยู่นอกวงสีฟ้าเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้าเกิดเราไปจับเพื่อนเนี่ยมันไม่ทันแบบเฮ้ยโดนทั้งวงโดนทั้งโซนจับแล้วเนี่ยเลือดจะลดเป็น2เท่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมตอนที่เพื่อนเรานะครับอยู่นอกโซนสีฟ้านะครับเลือดจะลดเร็วก็จริงแต่ถ้าสมมุติว่าเรากดจับเพื่อนนะครับเลือด
ไปก่อนแล้วมั้งเนี่ย พี่ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เฮ้ย
ของเพื่อนที่กำลังลดอยู่เนี่ยจะอยู่เฉยๆเลยครับมันจะหยุดนิ่ง
จะหมดแล้ว
มีแค่เลือดของตัวเรานะครับที่ลดแต่เลือดของเพื่อนที่ล้มเนี่ย
เห็น
ศูนย์
ไม่ลดนะครับเรียกได้ว่าเป็นอมตะในขณะที่กำลังจับอยู่นอกโซนสีฟ้านั่นเองนะครับผม
พี่ คือว่าพี่กำลังจะตาย
ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะจับไม่ทันโอ้โหเลือดลดเร็วแน่ไม่ใช่ครับต่อให้ลดเร็วแค่ไหนถ้าตัวเรายังรับวงไหวนะเราสามารถจับเพื่อนที่อยู่นอกวงได้แบบอมตะทุกครั้งไปนะครับผมตามนั้นนะครับอันนี้แถมให้อีกนิดนึงแล้วกันเนาะ
ตัวเล็กพี่เล่นหอยอย่างเงี้ย แล้วพี่ต้องเที่ยวเวลาชุบข้างนอก แบบคานออกมา
ผมไม่ได้กดยกเลิกติดตาม
มันลงไปตรงรถอะลงรถมันเข้าทางลงรถ
ใช่
มีสี่คนทำร้ายไม่มีปืนอีสปอร์ตมาแล้วจ้า
อืม
กลับไปไหนอะ
ขับลงบ้านขับลงบ้าน ร้านก่อนสอง
มันน็อก
ร้องดิร้องดิ ร้องดิ
ถ้าโดนใช่ไหมพี่
ตัวเจ็บ
โอ้โหยเอ้ย
อ้าว
เอ้า
น้องอีกแล้วพี่น็อกระเบิดอีกทีน็อก
เอา
รถ
ตายหมด
โอ้ เอ้ยเหมือนมิตี้มาเพิ่ม
ในที่สุดพวกเราก็ได้รถใช้แล้ว
ระวังด้วยนะเหมือนมิตี้มานั่นไงมาแล้วบักกี้
รถ
มีตัว
จอดนะ
รถบักกี้หรือรถอะไร
สองสองปักกี้ปักกี้ปักกี้
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย ไป
เจ็บ เพื่อนมันตายเหลืออีกตัวหนึ่ง
ซ้ำ
โอ้ โหมันพอดี
โอ้ยิงแฟร์ทิ้งเลย
รอบนี้อย่าเลยพี่ขอร้อง เราต้องแบบ
นี่ผมขับ
เอาโฟกโฟกมันขับดีเนี่ยเอ้ยหลังเข้า
เอ้ย
รุ่นเดียวกันกับพี่เอิร์ธเลย
มีคนเดียว
จะขึ้นเขา นี้ที่ไหนจะติดอีกล่ะ
อ้าวตกรถตาย
เดี๋ยวนะ
รัดเร็วรถ
ไม่โดน
ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ
Marked a location.
โอ้โห
ตัวเดียว
ด้านหน้ามีคน บ้าน
อืม แต่ปานมาไป
อยู่ข้างบนตัวเดียว หมด
สวย
เฮ้ยแหลกมากแหลกมากแหลกมากหลอกนอกวงนะอันนี้เราอยู่นอกวงนะมีคน
Watch out!
เดี๋ยวบ้าน
หมดดิ
สวย
ขี้ได้ไงวะ มีบักกี้มีรถจอด
มีคนระเบิด มีคนระเบิดดักระเบิดดักระเบิดดัก
มีคนมีคนมีคน
โอ้ย
ในบ้านตัวเดียว
ติดไฟ
โดนไฟ
ว้ายไฟใครวะเนี่ย
ก็เขาบอกว่าติดไฟมึงจะถามว่าไฟใครวะเนี่ยกูต้องตอบอะไรเนี่ย
ผมมีสไนแต่มันหมวกสามยิงไม่ถึง
ไหนอะ
สองตัวเลย
น็อกก็
อืม
ไม่ใช่
ตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวไปหน้ามันเห็น สองตัวเลย
Watch out!
พี่ซัดได้นะ
น้อง
ต้องรอมันนี่ก่อน
มักเนินแหละมักเนิน
มันมีน้อง ไม่ได้น้องไม่ได้น้อง
เนินถ้ามันลอยขนาดนั้นอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ปักกี้มาทางนี้อีกตัวนึง
Marked a location.
ตัว
อยู่ในโกดังอะเหรอ
หลังก็มีนะ
โอ้
โอ้
มันยิงจากเขาอ่ะ ผมไม่แน่ใจตรงไหน
ด้านล่างก็ยิง
เราต้องวิ่งไปหามันด้วยเนี่ย
อืม
ในบ้านสองตัวนะ
Watch out!
ตรงนั้นเลยปะ
ใช่อยู่หน้าต่าง โดนเล็บขบ
โอ้โหเมื่อกี้ หมวกสอง ขอให้โดนน็อก น็อกก่อน อุ้ยไม่น็อก โอ้ ตอนนั้นขันโดนสาม
สองฝั่งที่สองตัวนะมันล็อกน้องอ่ะ
ตายหมดตีนี้ตายหมด โอ๊ย หลบทัน โอ้โห มันอยู่พีหก
แล้วข้ามตายหนึ่ง อืม
บนบ้านนี้เหรอสองตัว
สวย ผมอยู่ให้ผม
มีเสียงใกล้น้องตัวหนึ่งอ่ะ น้องเหรอ
โอ้โหไม่มียา
อยู่ข้างบนเหรอ มาพบมา
สวย
ในสโมกมีตัววิ่งเข้าโกดังแล้ว
โอเค
เดี๋ยวตัวหลังน้องตัวเดียวนะในเนี้ย
สองตัวครบสองตัวครบแล้วนี่
ในโกดังสองตัวเหรอ
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
มองเห็นตัวเดียวงานหยาบเลยตัว
ตกมาตกมา
แล้วมันมีเสียงแถวๆน้องอ่ะ
ต้องมีสองต้องมีสองมันชุบได้
ไม่แน่ใจ
ตรงนี้พี่ยิง
ว่าน้องซ้ำไปหนึ่งไม่ใช่หรอน้องซ้ำ ไอ้บนเขาอ่ะ เฮ้ย
มันขังหนึ่ง
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ